ปลาหางนกยูง full red ของผมหายเพียงในชั่วข้ามคืนครับผมเพราะผมผ่านไปแค่30นาทีไปกินข้าวมา full red มันหายไป2ตัวผมไล่หาทั้งบ่อไม่เจอเหลือรอดแค่2ตัวผมว่าน่าจะใช่ครับผมแล้วผมก็ลองเลี้ยง tiger king cobra ลงไปในนั้น3ตัวเหมือนกันเลี้ยงมา2เดือนแล้วปลาทองมันก็ไม่กินเลย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามโลกแตกที่ทุกคนต่างอยากรู้ครับคำถามที่ว่าก็คือปลาหางนกยูงนะครับสามารถเลี้ยงกับปลาทองได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับว่าได้หรือไม่ได้ครับผมไปเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่าที่บ้านผมเนี่ยครับมีบ่อปูนซึ่งไว้เลี้ยงปลาทองอยู่นะครับผมอยู่ด้านล่างและผมอ่ะก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงก็คือผมจับปลาหางนกยูง full red นะครับลงไปเลี้ยงกับปลาทองและปรากฏผลที่ได้ก็คือปลาหางนกยูง full red ของผมหายเพียงในชั่วข้ามคืนครับผมก็ลองมานั่งสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะโดนแบบพวกจิ้งจกตุ๊กแกพวกจิ้งเหลนกินหรือเปล่าเพราะที่บ้านผมมาปลูกต้นไม้ค่อนข้างเยอะมันค่อนข้างมีพวกสัตว์พวกนี้อยู่ครับและระดับน้ำอะครับผมมันก็ค่อนข้างสูงครับเมื่อเทียบกับตรงขอบใช่ไหมครับไอ้พวกจิ้งจกตุ๊กแกมันสามารถมายืนแล้วก็จกจกกินได้แล้วมันจะมีจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่น้ำนิ่งพวกปลาหางนกยูงของผมอะชอบไปแอบอยู่ตรงนั้นผมก็ลองสังเกตดูแล้วผมก็อาจจะคิดว่าใช่นะผมก็เลยลองทำที่ปิดกั้นขึ้นมาแล้วก็หมดปัญหานี้ไปคราวนี้ผมก็เลี้ยงปลาหางนกยูง full red มาได้1เซตนะครับซึ่งพวกนี้มันอายุประมาณ3เดือนแล้วน้องพวกนี้ครับคือมันโตช้ามากผมก็เลยกะจะไปลงบ่อเพราะบ่อมันมีขนาดกว้างใช่ไหมครับแล้วมันก็มีพวกตะไคร่น้ำให้มันกินอาจจะโตไวขึ้นผมก็เลยจับ4ตัวนี้ครับมี4ตัวจับลงไปเลี้ยงอยู่ในนั้นปรากฏว่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับผมปลาหางนกยูง full red ผมมันหายไปครับและป๊าผมก็ไปลองนั่งดูป๊าผมบอกว่าไอ้พวกปลาทองเนี่ยครับมันไล่งับปลาหางนกยูง full red ของผมเลยตัวเล็กอ่ะมันก็ไม่เล็กมากนะครับ3เดือนมันก็แต่มันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะคือมันแบบโตไม่เต็มที่อ่ะครับผมมันก็โอเคอ่ะประมาณนึงซึ่งป๊าบอกว่ามันไล่งับเลยปลาทองมันไล่งับหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับผมก็มาดูสรุป full red ผมหายไป2ตัวเหลือแค่2ตัวผมก็เลยจับ2ตัวนี้แยกไปไว้ในบ่อกองเลยแล้วผมก็ได้ข้อสรุปว่าปลาทองเนี่ยครับมันอาจจะไล่กินปลาที่เป็นสีสีตัวเล็กกว่ามันก็ได้เพราะมันไม่รู้หรอกมันก็คิดว่าคงจะเป็นเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งป๊าผมก็บอกว่าเวลาป๊าผมไปตกปลาครับเวลาป๊าผมอะใช้เหยื่อที่แบบเป็นสีสีอะพวกปลามันจะกินดีกว่าใช้เหยื่อที่เป็นแบบสีดำผมก็อ๋อโอเคถ้างั้นน่าจะได้ข้อสรุปแล้วแหละแสดงว่าทั้งพวกจิ้งเหลนจิ้งจกอะมันกินหมดและปลาทองมันก็กินเพราะมันไม่รู้เรื่องอะมันตัวใหญ่กว่ามันก็ไล่งับไปเรื่อยมันเห็นเป็นสีสีอะผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะผมผ่านไปแค่30นาทีไปกินข้าวมา full red มันหายไป2ตัวผมไล่หาทั้งบ่อไม่เจอเหลือรอดแค่2ตัวผมว่าน่าจะใช่ครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับผมอะเคยเลี้ยงปลาหางนกยูงเป็น100ตัวนะครับเป็นตัวแบบมั่วๆสีดำๆเนี่ยครับเลี้ยงอยู่กับพวกปลาทองปลาทองผมมันไม่กินเลยสักตัวทุกคนเชื่อไหมแล้วผมก็ลองเลี้ยง tiger king cobra ลงไปในนั้น3ตัวเหมือนกันเลี้ยงมา2เดือนแล้วปลาทองมันก็ไม่กินเลยเพราะ tiger king cobra มันก็ไม่ได้ตัวสีๆอ่ะแต่พอลง full red ไปมันโดนกินเลยผมเคยลงตัวใหญ่ไปตัวนึงตัวสวยมากซื้อมา300กว่าบาท ลงไปคืนเดียวหายแล้วคราวนี้ลงลูก full red ไปอีก4หายไป2ผมก็โอเคถ้างั้นน่าจะได้ข้อสรุปแล้วครับคือปลาหางนกยูงมันไม่สามารถเลี้ยงกับปลาทองได้ครับผมมันสามารถเลี้ยงได้เฉพาะปลาหางนกยูงที่ไม่มีสีนะครับตัวที่มีสีสีสวยๆเนี่ยมันเลี้ยงไม่ได้ครับผมฟันธงเลยจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาสามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับไอไก่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไก่คนดีคนเดิมเลยนะครับผมยังไงวันนี้ไอไก่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ